เรามาจากใช่ครับเรามาจากร้านซักผ้าเลยครับ
เริ่มมาจาก ค่ะ
ก็ตั้งมา ถ้านับถึงตอนนี้ก็แปดสิบหกปีแล้วครับ
นี่สาม gen ถูกไหมคะอันนี้
สามเจนครับ
gen สาม
เจนที่สามครับ
โอเค ตอนนี้ตอนนี้มีอะไรใหม่ๆเป็น
เอ่อจริงๆของของเราเนี่ย โดยโดยส่วนคนทั่วไปที่ที่ที่พอจะรู้จักซินไฉฮั้วครับก็
ตอนนี้
ครับ ก็จะจะคิดว่าเราทำแต่เป็นพวกงานบริการซักแห้งซักรีดนะครับแต่ว่าจริงๆงานที่เราทำเป็นเป็นพอร์ตใหญ่จริงๆเนี่ยก็คืองานกลุ่มลูกค้าองค์กร ที่เราทำพวกงานงานซักผ้าขององค์กรขนาดใหญ่งานบริการเช่าผ้าให้กับกลุ่มธุรกิจต่างๆเนี่ยครับ
แบบโรงแรมอะไร
เอ่อมีมีหลากหลายธุรกิจมากครับมีทั้งกลุ่มโรงแรมกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มโรงงาน ครับอย่างในในส่วนที่เป็นกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยก็จะมีอ่ายกตัวอย่างนะครับก็คือมีมีการรถไฟ นะครับมีเอ่อเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ มี ซี พี All มีเอ่อ บางกอกแอร์เวย์แอร์เอเชียไทยแอร์เวย์กลุ่มแล้วก็มีเอ่อ Honda Esso พวกนี้ครับกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมทั้งหมดครับ
ลูกค้ารายใหญ่ที่สุดนี่เป็นกลุ่มไหน
เอ่อจริงๆต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเอ่อกลุ่มเดินทางครับกลุ่มขนส่งครับ ครับ เอ่อตอนต้องใช้คำว่าช่วงก่อนโควิดเนี่ย ถ้าเป็นสายการบินนี่เราเราให้บริการซักน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายการบินที่เข้ามาในประเทศทั้งหมด ครับ
แล้วช่วงโควิดนี่มีผลกระทบอะไรบ้าง
อ๋อแน่นอนฮะสายการบินสายการบินเขาก็หยุดบินนะครับ ก็มีก็ตัวตัวยอดก็หายไปครับแต่ก็ยังดีที่เรา เรามีลูกค้าอยู่หลากหลายกลุ่มครับ ทำให้ผลกระทบก็ไม่ได้โดนเอ่อเต็มเต็มเลย ครับก็ยังพอกระจายไปที่ฝั่งลูกค้าอื่นได้ครับ
แล้ว มองกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ไว้ยังไงบ้าง
จริงๆเรามองกลุ่มเป้าหมายคือแต่แต่ก่อนในของซินไฉฮั้วทำเนี่ยเราเราจับตลาดซึ่งเป็นบีขึ้นเราเราเน้นตลาดที่เป็นซักแห้งซะส่วนมากนะครับอพอมาถึงตอนนี้เนี่ยเราเรามองตัวเทคโนโลยีในเรื่องการผลิตเนี่ยมันพัฒนามากขึ้น ทางเราก็มองเทคโนโลยีของการผลิตเนี่ยที่ช่วยให้กระบวนการผลิต ต้นทุนถูกลงทำให้ราคาได้ถูกลงเราก็มองว่าตลาดซักรีดเนี่ยจริงๆมันเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วมากกว่าซักแห้งมากกว่าอะไรทั้งนั้นนะครับเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะลงมาลุยในตลาดซักรีดด้วยในส่วนซักรีดเองเนี่ยก็มีที่เราเคยทำมาก่อนคือให้บริการซักรีดผ้าอีกอันนึงที่เสริมเติมเข้ามาคือว่าการให้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับซึ่งแต่ก่อนโอเคทุกท่านนะเคยใช้หมดอยู่แล้วแหละแต่ลักษณะแต่ก่อนก็จะเป็นเหมือนเป็นเครื่อง ใช้คำว่าเครื่องบ้านเอามาติดกล่องใช่ไหมครับแล้วก็เติมน้ำยาต่างๆนานาแต่ของเราเนี่ยเราเราจับมือกับพันธมิตรของเรานะครับเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกบริษัทข้ามชาตินะครับก็คือแบรนด์แบรนด์พรีมุสนะครับแล้วก็มีแบรนด์พรีมุสซึ่งเป็นผู้ผลิต เครื่องเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะครับแล้วก็แบรนด์ไดเวอร์ซี่ซึ่งเป็นผู้นำในเรื่องผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ครับผมเราตัวซักผ้าหยอดเหรียญเราเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับลูกค้าก็คือเอามาเฉพาะผ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่ใช้เนี่ย มีความพิเศษคือว่าทำให้เสื้อผ้าเนี่ยมันสดใสมากกว่าปกตินะครับที่สำคัญคือ ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ แล้วก็เป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับอันนี้คือเป็นตัวนวัตกรรมใหม่ของทางบริษัท Diversey ครับ
แล้วปรับปรับปรับตัวยังไงบ้างครับในช่วงที่ว่าโควิดเนี่ย
อ๋อจริงๆก็มีมีปรับตัวนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนที่เป็นลูกค้าลูกค้ารายย่อยจริงๆอ่ะที่เป็น Laundromat เนี่ย ยอดมันลงมา ไม่ได้เยอะมาก นะครับเอ่อเราเราเรายิ่งเรายิ่งมั่นใจว่าในสถานการณ์ซึ่งในสถานการณ์โควิดเนี่ยธุรกิจเนี่ยยอดมันลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำหรับผมถือว่าน้อยถือว่าน้อยมากสำหรับ Impact ที่มีรุนแรงขนาดนี้เราก็เลยมองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะขยายในธุรกิจนี้ครับ
ร้านลักษณะอย่างนี้ตอนนี้มีกี่สาขา
เอ่อตอนนี้เนี่ยที่เป็นลักษณะที่เป็นครบวงจรเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่สี่สาขา ครับเอ่อแต่เรามีสาขาทั้งหมดณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่สี่สิบสาขา ปีนี้เราเปิดประมาณสิบกว่าสาขาต้องบอกว่าปีนี้เราเปิดสาขาเยอะสุดเลย ครับ
แล้วเปิดต่างประเทศด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่ครับตอนนี้เราเปิดที่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแต่ว่าเรา ในส่วนที่เป็นหยอดเหรียญเนี่ยเราสามารถไปได้ทุกที่นะครับส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์ให้บริการเนี่ยเรามีแผนที่จะขยายไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับคิดว่าน่าจะได้เริ่มให้บริการเนี่ยช่วงต้นปีหน้าเราไป set up สถานที่ไว้แล้ว ครับ
ทำไมไปบูมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่อยู่ที่ไหน
ครับผม
ทำไมไปบูมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จริงๆภาคตะวันออกจะเป็นภาคที่มีประชากรอยู่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เราเองเราก็ไปขยายฐานลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าองค์กร ปัจจุบันเองเราไปเราไปให้บริการกับอยู่ที่เขาใหญ่ นะครับเรามีลูกค้าซึ่งเป็นใช้บริการเช่าผ้า อยู่ที่เขาใหญ่ครับ
ค่ะที่เมื่อกี้บอกว่าครบวงจรเนี่ยคือมีอะไรบ้างคะ
เอ่อมี มีตั้งแต่ซักรีด ซักรีดซักแห้ง รองเท้าผ้าใบ กระเป๋า เอ่อพรมโซฟาผ้าม่านเตียงอะไรที่เป็นผ้าครับ เราทำหมดครับ
ครบวงจรหมายถึงว่าครบไซส์เลยใช่ไหม
ครับผม
ผ้าปูที่นอนผ้าห่มผ้านวมอะไรได้หมด
ทุกอย่างเลยครับที่เป็นผ้า
ผ้าม่านได้หมด
ได้หมดครับ
ผ้าม่านก็ได้
ครับ
แม้กระทั่งอะไรตุ๊กตาตัวใหญ่แล้ว
ได้ทุกอย่างครับ
แล้วถ้ามีคนสนใจอยากจะทำธุรกิจอย่างนี้
ใช่ใช่
มี
แฟรนไชส์
ขายแฟรนไชส์ด้วย
เป็นชาย
ใช่ครับเอ่อเราเราได้พัฒนาตัวแฟรนไชส์นะครับเอ่ออย่างที่บอกว่า เอ่อเรามี แฟรนไชส์ให้เลือกเนี่ยสาม สาม option เอ่อเพราะว่าแต่ละแต่ละ option เนี่ยใช้เงินลงทุนที่ต่างกัน Option แรกก็คือว่าเป็น หน้าร้านให้บริการ นะครับก็จะเป็นตัวแทนของซินไฉฮั้วเนี่ยคอยรับผ้าให้เราคอยดูแลลูกค้าให้เรานะครับ Product ก็จะเป็นในเรื่องของการซักผลิตภัณฑ์ต่างๆซักพงซักผ้าซักแห้งอะไรก็ตามเป็นหน้าร้านให้เราแบบที่สองคือเป็นร้านที่เป็นซักผ้าหยอดเหรียญ นะครับร้านซักผ้าหยอดเหรียญก็คือเราก็อย่างที่บอกว่าเราได้ได้จับมือกับพันธมิตรของเราเนี่ยใช้ระบบการซักผ้าซึ่งเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ในส่วนแบบที่สามคือเป็นแบบ รวมเลย ทั้งสองบวกหนึ่งเพื่อตอบสนองความต้องการ ใช้ว่าความครบวงจรเวลาลูกค้ามาเนี่ยจะได้มาสามารถใช้บริการได้ทีเดียวครับ
ราคาแฟรนไชส์คะมันมีขนาดหรือว่าราคาอะไรยังไง
ถ้าเป็นเคาน์เตอร์หน้าร้านเนี่ย เรา ผมพูดรวมๆแล้วนะครับงบลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาท ครับ ถ้าเป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ย งบเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองล้านสี่ ครับถ้าเป็นแบบที่สามตอนนี้เราคิดสองล้านสี่ เราให้หน้าร้านเลยตอนนี้เราแถมหน้าร้านให้ ครับเพราะว่าเรามองว่ามันก็เป็นรายได้ซึ่ง แฟรนไชส์ซีเนี่ยสามารถหารายรายได้ได้หลายทาง ครับ เพราะจริงๆเรามองเรื่องของตลาดซักรีดเนี่ย ทางทางแบงก์กสิกรก็เคยทำตลาดไว้นะครับเขาบอกว่าอยู่มีมูลค่าเนี่ยเกือบ สี่หมื่น ล้าน ครับเราก็คิดว่าน่าจะเป็น
โดยลูกค้าโดยลูกค้านี่คือมีมีตึกหรือมีห้องให้ให้ให้อยู่แล้วใช่ไหมครับที่เรามาเรามาประสานงาน
ตลาดซึ่งใหญ่พอ ของของเรามี มีทั้งลูกค้าที่มีสถานที่เองครับและเราเองก็ได้ ประสานงานกับทางพันธมิตรเราเช่นปตท.บางจากหรือว่ากลุ่มที่เป็น developer ตามห้างต่างๆนะครับเรามีการติดต่อที่ตลอดเวลาเราก็มีการหาที่ให้ลูกค้าครับ เวลาพอเราได้สถานที่มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะแจ้งลูกค้าที่สนใจแฟรนไชส์เราเลยว่าเรามี location แบบนี้นะสถานที่ปตท.สนใจไหมสถานที่สนใจไหมครับเราก็พยายามดำเนินการให้ทุกเรื่องครับ
แฟรนไชส์ควรจะเป็น area แบบไหนครับ
จริงๆเรา ผมพูดได้ว่าอยู่ในเขตชุมชน เราไม่ได้พูดว่าเฉพาะอพาร์ตเมนต์เราไม่ได้พูดว่าเฉพาะ ที่เป็นต้องมหาลัยเท่านั้นในเขตชุมชนที่มีคนหนาแน่น อย่างเราเนี่ยครับตอนที่เราลงปั๊มเนี่ยก็จริงๆก็มีคนถามถามคำถามมากเลยว่าลงปั๊มมันจะรอดเหรอ
อืม
ผมก็บอกว่า ในประเทศไทยเนี่ยมีคนขับรถมากมาย ยิ่งวันนี้ถ้าซื้อรถได้ยิ่งอยากซื้อรถทุกคนยังไงต้องเติมน้ำมันใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เนี่ยทางต้องบอกว่าปั๊มเนี่ยได้พัฒนาตัวเองต้องบอกว่าแทบจะไม่ใช่ปั๊มแล้วมันกลายเป็น community mall แล้วนี่มีอะไรเต็มไปหมดเลยฮะหัวหัวจ่ายมีอยู่แค่สองสามหัว เราก็มองว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหนึ่งชุมชนนะครับซึ่งจะตอบตอบโจทย์ความเป็นครบวงจรสำหรับกลุ่มลูกค้าครับ
เพราะโดยปกติเห็นส่วนใหญ่จะเปิดในห้าง
อ๋ออ่าใช่ครับแต่ก่อนเราเปิดในห้างคือเราก็ ใช้คำว่าในสมัยในสมัยก่อนเนี่ยเรามองกลุ่มลูกค้าซักแห้งเป็นหลัก ลูกค้าที่ใช้บริการก็จะใช้เสื้อผ้าแพงๆใช่ไหมครับ อ่าแต่ว่าเรามองถึงว่าในในช่วงโอกาสที่ว่าเรามาลุยตลาด laundry จากการที่เราลงทุนเทคโนโลยีเนี่ยเรามองตลาดที่เป็นตลาด มวลชนมากขึ้น ซึ่งก็น่าจะซึ่งเราคิดว่าตอบโจทย์กับแฟรนไชส์ซีมากๆครับกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งเรามองก็อาจจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการซักรีด ใช่ไหมครับเราเคยทำ survey มาเนี่ยจริงๆร้านซักรีดรายได้ดีนะครับ แต่ ผมพูดเนี่ยทุกคนพูดอย่างเดียวว่าเหนื่อยมากเลย เพราะต้องซักเองรีดเองทำอะไรเองเนี่ยครับเราเองเราก็บอกว่าวันนี้เราเราขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับเราดูแลหลังบ้านให้เราดูแลการผลิตขนส่งให้หมด ให้ทาง กลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยก็คือดูแลลูกค้าให้เราก็คือดูแลลูกค้าตัวเองนี่แหละครับ เนาะ
แล้วถ้าเกิดจะติดต่อแฟรนไชส์ติดต่อ
อ่า ติดต่อแฟรนไชส์เดี๋ยวติดติดต่อได้ทางเอ่อเบอร์เบอร์โทรศัพท์ครับแล้วก็มีเบอร์ไลน์แอดครับเดี๋ยวผม ส่งให้อยู่ในอยู่ข้อมูลนะครับ
คู่แข่งที่สำคัญของเรา
จริงๆคู่แข่งเหรอผมก็มีคู่แข่งมาตลอดเลยเนาะ เอ่อจริงๆเรามองคู่แข่งสำคัญจริงๆอ่ะคือเรามองเป็นเรื่องของตัวเองมากกว่า นะครับเราเราเองเรามองเรื่องของการพัฒนาของตัวเองมาในตลอดแปดสิบหกปีเนี่ย
ตอนนี้พูดได้ไหมคะว่าเราอะเป็นเบอร์หนึ่งในวงการ ซักรีดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งตอนนี้มีนวัตกรรมเข้ามาอีกเนี่ยคือเรา
เออ
ก้าวล้ำกว่าใครไหมคะ
เราจริงๆเราพูดเราเราพูดได้ครับเพราะว่าเราในเรื่องของซักรีดเนี่ยเราเนื่องจากว่าเราจับในทุกๆทุกๆอ่าทุกๆมิติของการซักรีดทั้งรายย่อยทั้งองค์กรขนาดใหญ่ ทั้งซักที่เป็นองค์กรเนี่ยเราก็พูดได้ครับเราเป็นเบอร์หนึ่งในวงการนี้ครับ
เอาตอนนี้มี plan ไว้ว่ายังไงบ้างคะพอพอเปิดครบแล้วแบบอีกสักสามปีข้างหน้าอะไรเงี้ยจะได้วางไว้ไหม
เอ่อจริงๆเราวางแผนเติบโตไว้เนี่ยปีละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปี ในปีสองปีที่แล้วเนี่ยเรามีสาขาอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบกว่า ปีที่แล้วเนี่ยมาสามสิบสอง เอ่อหมดปีนี้น่าจะประมาณสี่สิบห้า คือเราโตขึ้นปีหนึ่งประมาณสิบกว่าสาขาตลอดเลย ครับเราก็ถึงบอกว่าเรามองว่าโควิดก็เป็น เป็นโอกาสหนึ่งจากที่เราเห็น มันเป็นหนึ่งในธุรกิจซึ่งยังสามารถขับเคลื่อนได้ โดยที่ไม่เหมือนหลายๆธุรกิจซึ่งต้องบอกว่าน็อกไปเลยครับ
สองล้านสี่นี่แฟรนไชส์ซีต้องจ่ายครั้งเดียวหรือว่ายังไงคะ
เอ่อตอนนี้แฟรนไชส์ซีคือเอ่อถ้ามี เอ่อจ่ายสาม สาม สาม สามอย่างครับสามงวดครับคือถ้าลูกค้าสนใจตอนแรกคือจองเนี่ยจองอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอคุยทุกอย่างกันเรียบร้อยเนี่ยจอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่จะ ส่งมอบเครื่องจักรเข้าติดตั้งเนี่ยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยหลังจากที่มีการ test run ทุกอย่าง training ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างต้องอยู่ในมาตรฐานตามที่เราตั้งตั้งเอาไว้
อ่ะใช่ครับเพราะว่าเราบอกว่าเราเราพยายามนำมาตรฐาน ทั้งเรื่องของตัว ตัวเครื่องจักรตัวเคมีนะครับเพราะว่าเรา ตัวเอง partner เองก็ให้ความไว้ใจเราในการที่จะเอางานระบบแบบนี้มาลงให้นั่นเองเราก็จะมีการควบคุมมาตรฐานให้กับทางแฟรนไชส์ซีครับ
ตอนที่จะขยายตลาดอะค่ะได้ทำวิจัยหรือยังไงคะถึงได้ไปทางแบบตะวันออกเฉียงเหนือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อจริงๆทางตะวันทางตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
อยากอยาก คนสกปรกเยอะ แซวคนนี้แซวเฉยๆแซวเฉย
อ่า กลุ่มกลุ่มกลุ่มตอนแรกที่เราไปทางตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าองค์กร เป็นกลุ่มโรงแรมซึ่งอยู่เขาใหญ่
ๆอ๋อ
นะครับโรงแรมที่อยู่เขาใหญ่เนี่ยเราไปทำเราไปทำไปทำ survey พบว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการ ที่จะใช้บริการเช่าผ้าอยู่มาก นะครับ เราเองเราก็ถือโอกาสที่ว่า พอมี demand ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปทำตลาดที่เป็นลูกค้าองค์กรในการเช่าผ้า ไหนๆพอมีลูกค้าองค์กรปุ๊บเราคิดว่าเป็นโอกาสดีซึ่งเราจะขยายลูกค้าปลีกไปด้วยเลยเพราะยังไงเราต้องมีการทำเรื่องของโกดังเก็บผ้ามีพื้นที่ที่เราจะขยายส่วนของการให้บริการซักรีดซักแห้งอยู่แล้วที่เป็นรายลูกค้าทั่วไปครับ ก็เป็นเรื่องจังหวะดีครับ
ตอนนี้
ไปทำภาคเหนือแหละภาคเหนือภาคอื่น
อ่าต้องบอกว่าคงเป็นคิวถัดๆไปครับ
ไปยุ่งกับภาคอีสานมาก
แต่ถ้าเป็นร้านถ้าบอกว่าถ้าเป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยตอนนี้เราไปได้ทั่วประเทศ ครับแต่ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ให้บริการเนี่ยก็ขออยู่ในกรุงเทพกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ฝั่งของทาง ตะวันออกเฉียงเหนือก่อนตะวันออกเฉียงเหนือก็เริ่มจากที่ฝั่งฝั่งโคราชนี่แหละครับ เป็นประชากรมากอันดับสองของประเทศอยู่แล้วครับ
แหล่งท่องเที่ยว
จะมีขยายออกนอกประเทศบ้างไหมครับประเทศเพื่อนบ้านอะไร
เออ
อนาคต
ในอนาคตครับในอนาคตครับเรามองว่าวันนี้คือเนี่ย ตอนนี้มันยังมีเรื่องที่ต้องให้ให้กังวลอยู่อีกมากนะครับทั้งในเรื่องสถานการณ์หลายๆเรื่องทั้งเรื่องของโควิดทั้งเรื่องการเมืองโน่นนี่นั่นฉะนั้นอะไรก็โฟกัสกลุ่มในประเทศก่อนครับ
ตอนนี้เสียงตอบรับจากแฟรนไชส์ซีเป็นไงบ้าง
เอ่อเสียงตอบรับก็
มีมีมีเข้ามาเยอะไหม
จริงๆก็ ต้องบอกว่า ตามคาด คือจริงๆเองเราเราเพิ่งมาทำตลาดเรื่องแฟรนไชส์ซี่จริงๆเนี่ยช่วงก่อนโควิด ปลายปีที่แล้วต้นปีพอดีกำลังตอนแรกกำลังเตรียมการทำไว้หลายอย่างมากพอเจอปุ๊บทุกอย่างมัน shutdown หมดเลยนะครับ
อืม
แต่ก็ยังมีลูกค้าซึ่งยังลงทุนใน แฟรนไชส์ซินไฉฮั้วนะครับก็ คิดว่าจบปีนี้ก็น่าจะประมาณสิบแฟรนไชส์แล้วครับ ก็เราถึงว่ามีการจับ ลูกค้าหลายท่านไม่ได้รับรู้ยังไม่รับรู้ว่าเรามีระบบการขายแฟรนไชส์แล้ว ครับ
เราเป็นรุ่นสามแล้ว จากจาก feedback จากผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างครับที่ที่ที่การบริหารจัดการของเรา
ผู้ใหญ่เหรอครับ
ครับ
พ่อแม่ก็มองเราเป็นเด็กอยู่ดีอะฮะ ก็แกเองก็ค่อนข้าง ใช้คำว่าค่อนข้างพอใจนะครับ เราในในในผ่านมายุคเราเนี่ยเราได้มีการแตก แตกพัฒนา product ไปหลายๆตัวนะครับแม้กระทั่งลายซักเองเนี่ยเราเข้าไปอยู่ใน section ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน อย่างเช่นกลุ่มลูกค้าที่เป็น automobile ผ้าซึ่งใช้ในการประกอบรถยนต์ซึ่งในการเช็ดน้ำมัน แต่ก่อนเราไม่เคยเข้าอยู่ในธุรกิจนี้เลยหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เป็นโรงพยาบาล เอ่อเนื่องจากธุรกิจพวกนี้มันมีกระบวนซักที่แตกต่างกันการจัด facility ก็ต้องแตกต่างกัน แล้วก็มีการขยายลายพวกนี้มา ส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมก็คือเรามีการขยายเรื่องงานบริหารแรงงาน มีทั้งเรื่องแม่บ้านมีทั้งเรื่องรปภมีทั้งเรื่องของการจัดส่งแรงงานให้กับกลุ่มลูกค้าต่างๆ ครับ
จัดส่งแรงงานนี่ใช้ซินไฉฮั้วหรือเปล่าคะ
ใช่ที่ซินไฉฮั้วครับแต่เป็นอีกบริษัทหนึ่งครับ
อ๋อค่ะชื่อชื่อคนละชื่อกัน
ใช่ครับเป็นชื่อซินไฉฮั้วเซอร์วิสเซสครับ
อืม
ก็จะเป็นอยู่ในเขาเรียกว่ากลุ่มกลุ่มบริหารแรงงานก็จะอยู่ในอีกธุรกิจหนึ่งครับอยู่ในอีกบริษัทหนึ่ง
ครบ โอเคยังขาดอะไรอยู่บ้างอะคะ
ครับ
คิดว่าตอนนี้ตัวเองยังขาดอะไรบ้าง
อยากพูดอะไรเสริม
ที่
ยังขาดอะไรเหรอครับ
ไม่นอกจาก
ตอนนี้เรายังขาด partner ครับ
อืม
ที่จะมาช่วยให้ซินไฉฮั้วเนี่ย และทุกๆท่านเนี่ยประสบความสำเร็จไปด้วยด้วยกันครับ ตอนนี้เรามองหา partner แฟรนไชส์ซีของเรา นะครับเรามั่นใจใน partner ซึ่งอยู่หลังบ้านของเรา partner ของเราเป็นบริษัทระดับโลกฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจในเรื่องหลังบ้านอยู่แล้ว วันนี้เราก็อยากจะหา partner หน้าบ้าน
ค่ะ
มาช่วยกันครับ
และในเครือของซินไฉฮั้วนี่มีมี
คุณสมบัติ
เยอะไหมครับ
ของซินไฉฮั้วเนี่ยตอนนี้มี อยู่สี่บริษัทครับหนึ่งเป็นบริษัทซึ่งบริษัทที่เรื่องของบริหารจัดการหน้าร้านนะครับเป็นบริษัท retail ที่ดูแลลูกค้าทั่วไปอีกอันนึงเป็นบริษัทซึ่งดูแลลูกค้าองค์กร นะครับกลุ่มลูกค้ารายใหญ่ต่างๆนะครับอีกอันนึงเป็นบริษัทซึ่งดูจากบริหารแรงงาน ครับอีกอันนึงเป็นบริษัทเคมีครับ
แต่ละบริษัทก็มีความสามารถแตกต่างกันไป
ครับแต่บริษัทก็คืออย่างที่บอกว่าแต่แต่ละ business เนี่ยมันใช้ความชำนาญที่แตกต่างกันใช้เครื่องจักรที่แตกต่างกันครับ
เพราะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าของเราสมบูรณ์แบบแน่นอน
เรามั่นใจว่าเราเป็นเจ้าเดียวที่ให้ความครบวงจรได้ครับ
ช่วยพูดแบบให้ความมั่นใจกับแฟรนไชส์ที่กำลังตัดสินใจค่ะแฟรนไชส์ซีที่คิดว่าจะแบบซื้อแฟรนไชส์นี้ดีไหมอะไรเงี้ยช่วยให้ความมั่นใจ
ครับ นำบอกว่าด้วย ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา แปดสิบหก ปีนะครับซินไฉฮั้วผ่านวิกฤตมาต้องบอกทุกวิกฤตที่สามารถนึกออก นะครับ แฮมเบอร์เกอร์ต้มยำกุ้งโน่นนี่นั่นจนถึงวันนี้เป็นวิกฤตซึ่งบอกว่ายิ่งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ ของมนุษยชาตินะครับ แต่ซินไฉฮั้วยังสามารถเติบโตไปได้ธุรกิจนี้ยังสามารถเติบโตไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้กลุ่มแฟรนไชส์ซีมั่นใจได้ว่า เมื่อ แฟรนไชส์ซีได้มาอยู่ในครอบครัวซินไฉฮั้วแล้วทางเราพร้อมที่สนับสนุนทางด้านบุคลากรอย่างเต็มรูปแบบพร้อมที่จะสนับสนุนถ่ายทอดองค์ความรู้ ประสบการณ์ที่เรามี เพื่อผลักดันให้แฟรนไชส์ซีเนี่ยและทางซินไฉฮั้วเนี่ยประสบความสำเร็จไปพร้อมกันครับ
แล้วเราจะประกัน
รายได้
ให้ลูกค้าได้ไหมว่าผลกำไรต่อปีเท่าไหร่เท่าไหร่แน่นอน
ผมใช้คำว่าใช้คำว่าโดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยการคืนทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปี เพราะโดยหลักก็คือทำเล ผู้ที่ได้ทำเลดีเนี่ยบาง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 เจ้าเนี่ย ที่ทำ survey มานะครับบางที่ก็สองปี เร็วมากเลย ถ้าทำเลที่ไม่ดีหน่อยก็อาจจะประมาณ สี่ถึงห้า ปี ครับ
แต่กำไรแน่นอน แน่นอนเลย
ดีกว่าฝากแบงค์ครับ
แต่เหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองดีกว่าฝาก
ในส่วนที่เป็นซักผ้าหยอดเหรียญเรามองว่า เป็น ธุรกิจกระปุกออมสิน เราซื้อกระปุกหมูมาวางไว้ แล้วก็มีคนมาหยอดตังค์ให้วันหนึ่งพันบางสองพันสามพัน เรามองว่าเป็นคนเขาชอบเรียกว่าเป็น passive income ครับเป็น passive income ที่ดี มีความเสี่ยงน้อย ผมไม่ได้บอกว่าไม่มีความเสี่ยงแต่มีความเสี่ยงน้อยดูแลง่าย ครับ
อืม มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
อ่านี่แหละครับ
เผื่อตกหล่น
ครับ มีอะไรที่ผมตกหล่นไหมครับ ต้องถามพี่ๆดีกว่า
อ่า
พี่ๆมืออาชีพ
จากจากที่ฟังน่าจะเป็นว่าเรื่องถ้าเกิดเครื่องเครื่องซักผ้าการดูแลถ้าเกิดมีประกันมีอะไรยังไง การรับประกัน
อ๋อในส่วนของเครื่องซักผ้าครับเรารับประกันให้สามปีนะครับรับประกันดูแลเรื่องของอะไหล่ทั้งหมดนะครับมีทีม ทีม engineer เข้ามาดูแลให้ทุกๆสองเดือนนะครับเพราะเราเข้าเข้าใจว่า เครื่องซักผ้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์ทำเงินฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้อุปกรณ์ทำเงินของแต่ละแฟรนไชส์ซีเนี่ยสามารถเดินได้โดยไม่ติดขัดครับ
นะครับ
มีอะไรอีกไหม
จะฝากอะไรถึง อ่าลูกค้าอยากให้เชิญชวนมาสมัครแฟรนไชส์หรือว่าช่วงภาวะที่ว่าเรื่อง ตกงานหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็จริงๆอย่างที่อย่างที่ได้ได้พูดกับพี่ๆไปเมื่อกี้ครับว่า อ่าเรามองว่า ธุรกิจซักผ้านะครับ ยังเป็นหนึ่งในธุรกิจซึ่งสามารถ ยังดำเนินต่อได้เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจซึ่งจำเป็น ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนเอ่อต้องบอกว่าคนไทยทุกคน ล้วนซักผ้า หมดแต่เพียงแต่ว่าเลือกซักผ้าในรูปแบบไหน ดังนั้นเองเรามองว่าธุรกิจที่เป็นซักรีดเนี่ยยังคงเป็นธุรกิจซึ่งยังน่าลงทุนอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ